นี่ครับ อืม อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เจอโอ้เมืองดำคือเก่านะครับผมกับแม่น้องไอว่าครับผมมื้อนี้แม่น้องไอว่าเพิ่นจัดต้มเส้นครับผมอันนี้คือเอิ้นต้มเส้นหยังครับ
ต้มเส้นโครงไก่
ต้ม
ใส่เลือดไก่
ต้มเส้นโครงไก่ใส่เลือดไก่ครับผมโอ้เป็นแซ่บขนาดเลยครับผมโอ้ในโครงเมื่อยมีเลือดไก่มีแครอทน้ำพองครับผมมาครับผม เอฟ ซี ในประเทศไทยก็ดีต่างประเทศก็ดีครับผม หนุ่มโรงงานสาวโรงงานครับผมมากินนำกันแซ่บผมบ่าวสาวทางประเทศลาวมากินน้ำโอ่งเมืองดำครับมื้อนี้ จัดกันเลยครับผมบ่เว้าหลายส้มเขียวแล้วครับผมเอ้าจัดเลยครับผมแม่น้อยว่าครับ อืม
สดน้ำ
เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับผมเพิ่นเฮ็ด
ต้มเอง
อืมได้อยู่ โอ้แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ อื้อหือ เบิ่งเลือดติล่ะครับผมพู้นน่ะ โอ้ย หุยๆเลย
อืม
สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย
อืม
แค่แล้วก็เบื่อครับ
มันหอนเลย
หนุนๆจะกินนิดนึงครับผมไม่นอนแซ่บเด็ด ลองมาดูสิ
แค่รักกับเปื่อยครับ
ไปดีฮะเล่นบ่
เปื่อยมาก
อู้คนออกหุยๆครับ อืม อือหือ สุดยอดครับ สุดยอดเลย อืม ขออยากใส่มือนะครับเด้อ อืม
เปื่อยบอเบิ่งดู อือหือ
อืม เปื่อยครับ ไปดีขนาดเลยครับเลย อืม อุ้ย จากข้าวเส้นเบ้อยังข้นอยู่ครับเด้อยังร้อนอยู่ครับ อื้อหือ
อืม มีคอ โอ้ อาหนังไก่
อืมมันนี้ต้องแซ่บหนัง ทางบ้านไหนเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับเนาะช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวครับผม โอ้เมืองดำ พอเกี่ยวแล้วครับผมแล้วแล้ว แล้วแล้วก็ไคแหน่ครับผมสบายใจอยู่ยังย้านฝนตกค้ำข้าวอยู่ครับผม อืม อืม
อืมเปื่อยครับ
อืม เบิ่งติล่ะครับโครงไก่บักใหญ่เลยว่าไงมันต้มให้ผมครับ อื้อหือ
อืม
อืมสุดยอดครับ ต้องขอโทษขออภัยที่ผู้เพิ่นเปิดมาเห็นช่องโอมโอเมืองดำได้เห็นกินแล้วแซ่บครับผม เฮ็ดให้หิวเนาะครับเนาะ หาแนวกินมากินนำกันแซ่บบ่ครับผม นี่ไอ้ว่ามันก็กินอย่างเดียวบ่บ่ปากบ่เว้าหรอกครับ อื้อหือ เมืองที่ครับแครอท อืม มันจอดดีครับ อุ้ยควันหุยหุยหุยครับผม
เป็นไง
สุดยอดความแซ่บครับ ต้มเส้น ใส่โครงไก่ใส่เลือดไก่ แซ่บครับ อืม
แซ่บแห้งแห้งเลย
ไก่เปื่อยดีขนาดเลยครับ อืม ถึงไก่อะ อืมนี่ครับ ปุ้ยสุดยอดว่ะ
อิ่มแล้วบัดนี้ จุก จุกเลย
ทุกเลยป่ะครับ
จุกเลย
โอ้ยมันกระตุกเลย
อืม
อืม สุดยอดสุดยอดเลยครับ โอ้ย อืม
แซ่บหลาย
อืมสุดยอดดีครับ <coughs> เอาเอาไปยังตอนนี้
กินมา
โอ้ย
พอละ
ยังไหวอยู่ครับ
อืม อย่าสูบแห้งบอกว่าอย่าสูบแห้ง
มันเสียบนะครับเนาะเห็นเด้
เอ้ยในคอนี่เลยปะ
เอาเอาไหม เบี้ยไป
อืมของแซ่บ อันนี้คือของแซ่บอหย่างเขาเอิ้นอหย่าง
ไข่หลัง
นี่ อืม ชอบมาก อืม อืม คือบ่อีจ้ะ เว้ยนะ
อืม อืม เบิดเรียบร้อยพี่น้องครับเนี่ย สุดยอดอีครับผมหอมแซ่บมีไอ้ไหมครับผมหันสูบแห้งโพด อ่าสดน้ำแห้งโพดครับดูดไอ้โครงไก่แห้งโพดครับผม โอ้แซ่บขนาดเลยครับเด้อ เอ้ามานี่กะ ขอบคุณขอบคุณครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่เขามาเบิ่งมารับชม โอ้เมืองดำมาให้กำลังใจครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าหาเนี่ยมาสู่กินแซ่บคือเก่าล่ะครับผมมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมแซ่บดีครับ
แซ่บ